กราบนมัสการนะครับหลวงพ่อ
พร
ที่นี่ เราได้มาเยี่ยมสวนนะที่วัดนานกกนะครับที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็หลังจากที่เราได้นำโดรนนะฮะ มาพ่น RD2551 ที่สวนทุเรียนของวัดนานกก กับหลวงพ่อช่วย พูดหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงฮะหลังจากที่เรามา
ตอนนี้4 ครั้งผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
รู้สึกว่าจะเห็นผลทันตาเนาะ
โอ้ครับ
4 ครั้งเป็นที่น่าพอใจมาก
ครับ
เพราะว่าต้นจากที่แรกเป็นก้านธูป
ครับ
ตอนนี้มีทั้งป่งยอดทั้งใบเป็นมันแถบอะไรเนี่ย
อืม
มันครอบคลุมไปหมดเลย
ครับ
ทำให้คณะกรรมการวัดและก็ศรัทธาวัดนานกกทั้งหมดเนี่ย
ครับ
พอใจมาก
พอใจแล้วครับ
ปีนี้ผลผลิตมันมีน้อยนะเพราะว่ามันร้อนเหลือเกิน
ครับ
ถ้าปีต่อไปมันดีขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมว่า สินค้าตัวนี้อาจจะเป็นที่ชอบของชาวตำบลนานกกก็ได้ตอนนี้เริ่มมีคนเริ่มซื้อไปใช้บ้างแล้ว
ครับ ครับครับ
แล้ว หลวงพ่อก็คิดว่า สักวันเนาะ
ครับ
ผลของเรามันดีขึ้นมาเนี่ยสินค้าตัวนี้ก็อาจจะเป็นที่ถูกใจของชาวตำบลนานกกต่อไปนะเนี่ย
ครับ ครับครับคือช่วงที่เรามามันเป็นช่วงปลายแล้วเนาะ
นะครับ
ช่วงปลาย ช่วงเพิ่งมาได้4 ครั้งเนาะหลังจากที่เราพ่นมาได้4 ครั้ง
ใช่
ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นผลละครับ
มาแก้ไขเนาะไม่ใช่มาบำรุง
แก้ไข ครับครับ มาแก้ไขตอนนี้เริ่มบำรุงนะ
ค่ะตอนนี้บำรุงแล้ว
ต่อไปนี้เริ่มบำรุงแล้วครับครับ
ใช่ใช่
ครับก็ เห็นผลเนาะ
เห็นผลมากเลยผลมากๆด้วย
ครับ ครับ พ่ออุตส่าห์ให้ทุเรียนเอาไปทานกัน <laughs> พวกคณะของด็อกเตอร์มาก็ได้เอาไปทานกันเนาะแหมก็ดีใจ
ก็ขอบคุณที่มาดูแล
ครับครับคือ เราก็มีความตั้งใจแล้วนะฮะคือท่านด็อกเตอร์มีความตั้งใจว่าเราก็จะมาทุกๆเดือนมาบำรุงให้ทุกๆเดือนเพื่อให้เห็นผล แบบเป็นรูปเป็นร่างกันเลยว่าใช้ไปแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะเพื่อนั้นแหละก็อยากจะให้ ทั่วประเทศอ่ะ
ที่สอง
ให้ได้จะเห็นผลว่าใช้ RD2551 ไปแล้ว มันจะมีผลยังไงแต่ตอนนี้เห็นชัดเจนแล้วว่านะใบเริ
ใบ่เริ่มมันเป็นมัน
มเขียวหนาเป็นมันเนาะ แสดงว่าเขาสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นครับต้นก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับครับ เดี๋ยวปีหน้านี่ลูกพรึบเลย เพราะว่าถ้าต้นสมบูรณ์แล้วลูกมันก็ดีใช่ไหม
ปีนี้ต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับครับเพราะเรามาช่วงปลายแล้วเนาะเพิ่งครั้งได้4 ครั้งเองเพิ่งพ่นได้4 ครั้งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5แล้วครับเราก็จะมาทุกๆเดือนนะครับ เพื่อ ชาวน้ำนกกก ให้อยู่ดีกินดีขึ้น <laughs> ให้มี
ครับชื่ออะไรนะขออนุญาตนะครับ
ปีนี้มันมีน้อยแบ่งกันกินน้อย
ชื่ออะไรนะครับผมเหรอ สังวานพาด้วง
อยู่ที่วัดเหรอหรือยังไง
ไปที่วัดทางมีเยอะก็จะให้เยอะกว่านี้
โอ้โหได้กันเยอะแล้ว
ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มาดูแล ที่วัดนานกกในการใช้ RD2551 ดูแลสวนทุเรียนของวัดและก็พืชพันธุ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นพืชพันธุ์เกษตร วันนี้ก็มีความยินดีนะครับทางกรรมการวัดหลวงพ่อจรัญอดีตกรรมการวัดแล้วก็คุณพี่สังวานนะครับได้ มีความกรุณานะครับอยากให้เราได้ผลผลิตที่ได้มาดูแลจากทางวัดจะให้ชิม ก็เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับแนะนำตัวอีกครั้งครับนี่คือคุณพี่สังวานเป็นกรรมการวัดนะครับ
ครับผม
ครับผม มีความรู้สึกยังไงครับกับการที่อยากจะมอบทุเรียนให้กับทีมงานเรา
ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ ดีใจที่ทางนี้มาดูแลให้ทางวัด
ทางทีมงานของท่านดร.
ครับครับ
Sukkasem ครับ
ทางทีมงานของ เตินกรสุขเกษมนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณครับ
ครับ
นี่ก็เป็นการขอบคุณเลยครับนะ
โอ้เดี๋ยววันนี้ท่านดร. กรก็จะมาด้วยแต่ผมจะรับการขอบคุณก่อนแล้วก็ จะยืนยันว่าทีมงานของท่านดร. Sukkasem เนี่ยจะมาดูแลนะครับ
ครับ
ให้เห็นผลอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามารับผลงานตรงนี้แล้วกลับเลยไม่ใช่นะครับก็จะดูแลเพราะว่าเป็นโครงการที่ท่านดร. กรเนี่ยอยากให้เกษตรกรเนี่ยได้รับงานวิจัยและคิดค้นที่ดีอย่าง RD2551 ที่ท่านดร. กรเนี่ยอุตส่าห์ใช้ความรู้ในการที่สำเร็จในระดับด็อกเตอร์นะครับในเรื่องของปฐพีวิทยาเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์กับเกษตรกรที่แท้จริงไม่ใช่ว่าทำมาเป็นความรู้เฉยๆแล้วไปขึ้นหิ้งเอาไว้นะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้พิสูจน์ผลงาน ในระดับหนึ่งแต่คือช่วงนี้ที่เรา ผลผลิตอาจจะยังไม่มากเพราะมันอยู่ในช่วงที่การที่เราซ่อมแซมสวนอยู่นะครับปีหน้าผลผลิตต้องเยอะกว่านี้แน่นอนครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลผลิตในอนาคตและก็รสชาติด้วยนะครับ
ครับครับ ครับ
มีอะไรอยากจะ พูดถึง ให้เกษตรกรได้รับรู้ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ RD251 นี่เป็นอย่างไรได้เคยเห็นการใช้งานของผมแล้วใช่ไหมการทำงาน
ก็เพิ่งเห็นนะครับ
เพิ่งเห็นนะ
ครับเพิ่งเห็นครับ
ครับถ้ายังเพิ่งเห็นนี่อาจจะยังไม่มีอะไรบอกเยอะกับพี่น้องไม่เป็นไรครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะเรารับมอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดำเนินการในการดูแลนะครับ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ RD251 เพียงอย่างเดียวนะครับเน้นย้ำนะครับการทำงานของทีมงานดร. Gon Sukkasem เนี่ยในการดูแลพืชไร่นะครับ ใช้ RD251 เพียงอย่างเดียววันนี้ผมก็อยากได้ความคอมเมนต์จากคุณพี่สังวานนะเยอะแต่ก็ยังคุณพี่สังวานบอกว่าเพิ่งได้มาดูแลรับช่วงต่อจากหลวงพ่อจรัญก็เลยยังไม่มีข้อมูลอะไรที่อยากจะคุยนะครับ
ครับครับครับ ครับ เดี๋ยวก่อนโอกาสหน้าอะไรจะให้ข้อมูลเยอะกว่านี้
โอกาสหน้า ครับวันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนมารับส่งมอบวันนี้ผมและทีมงานขอเชิญพี่เอ๊ะดีกว่าพี่เอ๊ะมาช่วยรับมอบด้วยกัน
ครับ
ซีมาด้วย ครับพี่เอ เดี๋ยวพี่เอเป็นตัวแทนทีมนะครับเป็นตัวแทนทีมรับมอบนะครับและขอตัวแทนทาง วัดนานกกนะครับท่านกรรมการนะครับคุณพี่สังวาน พี่เอนะครับรับมอบนะครับรับมอบนี่เป็นการรับมอบนะครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ผม
ครับ
แล้วเราก็จะมาดูแลกันเรื่อยๆเนาะครับ
ครับ
ครับ ก็พี่เอพูดอะไรหน่อยไหม
ก็ สำหรับทีมของท่าน Dr. Gon นะฮะเราก็จะมาติดตามผลแล้วก็จะมาดูแลกันตลอดนะฮะ
ครับ
ก็เพื่อให้ ชาวเกษตรกรแล้วก็และที่วัดนานกกเนี่ยอยู่ดีกินดี
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วจะให้ ชาวเกษตรทุกๆคน ที่มีสวนเนาะ
ครับ
เราก็อยากจะให้แบบ ทุนน้อยๆเนาะไม่ต้องลงทุนมาก
ครับ
ใช้ RD 2551ปลอดสารพิษนะฮะ
ครับ
ใช้อย่างเดียวเลยไม่ต้องใช้อย่างอื่น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เงินจะได้เต็มกระเป๋า
ครับ
<laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ ก็นี่คือพี่เอเป็นพี่ใหญ่ในทีมงานของ Dr. Gon Sukkasem เดี๋ยววันนี้พวกเราทีมงานก็จะดำเนินการทำงานต่อครับติดตามงานของพวกเราครับผม
ครับ ครับครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะโอเค
เนี่ยอันนี้กินได้ครับเนี่ย
ครับผม
ปีเริ่มจะหลุดแล้ว
หยุดเลยเรือดูเขาจับแล้ว
หมดแล้ว
ครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับทีมงานของ Dr. Gon Sukkasem นะครับกับผลิตภัณฑ์ RD251 วันนี้พวกเรานะฮะมาอยู่ที่วัดนานกกกครับก็คืออยู่ที่ตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้นะครับพวกเรามีมาทำการให้การดูแลฉีดพ่นโดรนฮะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 แล้วนะครับก็เดี๋ยว เราจะขอเชิญนะฮะ ท่านที่ดูแลเป็นกรรมการวัดที่นี่นะมาพูดคุยด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญ คุณพี่นะครับ เชิญคุณพี่จรัญกับ คุณพี่ ถังวานนะครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวครั้งนี้นะฮะของทีมงานเรามาให้การดูแลนะครับฉีดพ่นโดรนนะฮะเดี๋ยวครั้งนี้เป็นครั้งมา ให้การดูแลเป็นครั้งที่ 5 แล้วนะฮะก็เราก็อยากจะทราบ ผลนะฮะจากการที่เราได้มาฉีดครั้งก่อนๆนะฮะ จากการฉีดพ่น RD251 เนี่ยฮะอยากทราบความเปลี่ยนแปลงฮะที่สวนเนี่ยฮะหลังจากที่ได้ฉีดไปแล้ว
ก็หลังจากที่ฉีดไปแล้วก่อนฉีดนะรู้สึกว่ามันจะมีโรคใบติดด้วย
ครับ
นะฮะใบติดคือใบมันจะแห้งไปครึ่งใบหรือว่าเต็มใบอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ ปลายกิ่งก็จะเป็นทั้งนี้เขาเรียกว่าแส้ เป็นก้านธูปนั่นแหละ ตอนนี้หลังจากฉีดไปแล้ว4 ครั้งก็รู้สึกว่า ต้นก็ดีขึ้นกิ่งก็หายไปแล้วใบก็เป็นมันขึ้น
ครับ
รู้สึกดีครับได้ผลดีครับ
ก็คือได้ทั้งต้นกิ่งแล้วก็ใบนะฮะ
ครับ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 ใบก็รู้สึกสมบูรณ์ขึ้น
ก็คือ ครับ
ไม่มีใบติดตอนนี้นะ
ซึ่งครับ ครับ ครับ จากการที่เราได้ดูนะฮะก็คือก็เป็นอย่างที่ คุณพี่บอกนะฮะ
ครับ
แล้วคุณพี่หวนนะฮะ
ครับก็ตั้งแต่ ฉีดและพ่นมาก็ใบเป็นมันขึ้นครับ
ใบเป็นมันนะครับ
ครับ ดูสวยงามขึ้นมาเยอะเลยครับ
อันนี้ การดูแลนี่นอกจากที่เรามาทำการฉีดพ่นให้เป็นทุกเดือนนะฮะ
ครับ
มีการดูแลอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีครับไม่
อ๋อนี่นะขนาดที่ว่าเรา มาดูแลให้แค่เดือนละครั้งแล้ว ทางวัดเนี่ยก็ไม่ได้มีการดูแลเพิ่มเติมนะ
ไม่มีในการดูแลเพิ่มเติม
เนี่ยผลออกมานะฮะก็คือยังได้ขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ถ้า แนะนำว่าถ้าเกิดทางวัดนะฮะได้มีการดูแลมีการฉีดพ่นนะฮะ
ครับ
อาจจะใช้เป็นถังอะไรเงี้ยถังฉีดพ่นนะดูแลเพิ่มเติมผมมั่นใจแล้วว่าผลที่ได้รับเนี่ย จะดีขึ้นมากกว่านี้
ครับ
อีกพอสมควรเลยครับเพราะว่าจาก
ครับ
ที่เราได้ไปตรวจเยี่ยมที่อื่นนะฮะที่เราให้การดูแลเนี่ย ผลตอบรับเป็นที่น่าพอใจนะฮะก็คือทุกที่เนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆจะเรียกว่าวิเศษก็อาจจะได้นะฮะ
ครับครับ ครับครับ
ก็ครับก็ นี่นะฮะท่านผู้ชมก็คือนี้เป็นความคิดเห็นจากทางกรรมการวัดนะฮะที่ได้มีการดูแลสวนแห่งนี้นะฮะจากการที่ว่าเราได้ ให้การฉีดพ่น RD นะฮะเป็นครั้งนี้ก็คือจะเป็นครั้งที่5เลยนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะฮะก็จะ ทำการฉีดพ่นโดรนนะฮะฉีดพ่น RD 251ด้วยโดรนนะฮะแล้วก็จะมีการผสมน้ำยา RD 251ด้วยนะฮะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับที่นี่แห่งนี้นะฮะก็คือบริเวณที่วัดนานกกกนะครับอยู่ที่ตำบลนานกกกอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานของพวกเรานะฮะทีมงาน RD 251ของดร.Gon Sukkasem นะฮะจะมาทำการตรวจสอบนะฮะก็คือค่าดินที่บริเวณแห่งนี้นะฮะว่ามีระดับความสมบูรณ์หรือความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชมากน้อยเพียงไรนะครับ ครับ เราได้ใช้เครื่องมือตรวจสอบไปแล้วนะครับจากภาพที่เห็นนะฮะเราจะมีการตรวจสอบอยู่2เรื่องเป็นหลักนะฮะก็คือวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะฮะ ก็คือค่า pH หรือว่าค่า และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวค่าNPK หรือค่าความสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินนะฮะจากค่าที่เห็นเนี่ยค่า pH โชว์มาที่ 6.0 นะฮะก็คือมีลักษณะความเป็นกรดอ่อนๆนะฮะ ส่วนค่าความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุในดินเนี่ยนะฮะจะอยู่ใน เกณฑ์ที่มีความแร่ธาตุ สมบูรณ์อยู่ระดับพอดีนะฮะพอดีนะฮะซึ่งเมื่อเรานำค่าตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับชุดข้อมูล กลางของหน่วยงานราชการแล้วถือว่าข้อมูลตัวนี้ค่าออกมาอยู่ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะฮะตัวนี้นะฮะ สำหรับค่าตัวนี้นะฮะซึ่งจากการที่เราตรวจสอบดูแล้วเนี่ยค่าเกณฑ์ตัวนี้อยู่ในระดับในเกณฑ์ที่เหมาะสมแล้วนะสำหรับการปลูกทุเรียนแต่ว่าการที่เรามาแนะนำแล้วก็ใช้ RD251 ให้กับเกษตรกรตัวนี้เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สามารถใช้บำรุงดินนะฮะก็คือบำรุงดินตัวนี้ให้คงสภาพที่ดีนะฮะหรือปรับสภาพดินให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชโดยเฉพาะนะครับตรงนี้นะฮะเป็นทุเรียนนะครับก็อาจจะมีต้นลองกอง อยู่บ้างด้วยนะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ RD251 นะครับ ก็จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยมีการ ใช้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเพราะใช้ RD251 เพียงอย่างเดียวนะครับเรามาดูนะฮะผลจากการใช้ RD251 โดยเรามาทำการดูแลฉีดพ่นให้เดือนละ1ครั้งนะก็ลักษณะของต้นทุเรียนนะฮะจากสภาพที่เห็นนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้ใบมันจะเป็นสีค่อนข้างออกไปทางเหลืองไม่ได้เขียวสดนะฮะมีการทำลายของแมลงนะฮะ ตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสภาพอากาศนะฮะก็คือตัวนี้เป็นช่วงที่เพิ่งผ่านฤดูร้อนมาก็มีการ sunburn จากสภาพความร้อนด้วยนะฮะแต่การที่เราใช้ RD251 ช่วยดูแลเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้ต้นไม้มีการดูดซึมแร่ธาตุได้ดียิ่งขึ้นแล้วส่งผล จากอานุภาพของ RD251 เนี่ยจะไปช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการสร้างคลอโรฟิลล์นะฮะสร้างใบให้มีการมีความที่แข็งแรงสดชื่นฮะซึ่งถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยนะฮะ เรายืนยันได้ว่าผลตัวนี้จะทำให้สภาพต้น
ตอนนี้เป็นการติดตามงานนะครับที่วัดนานกกนะครับ ครั้งที่ผ่านมานะครับที่เราได้มาถ่ายทำที่นี่ ถ้าใครยังจำได้นะครับภาพนี้เดี๋ยวจะมีภาพตัดประกอบให้เห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงตอนนี้ครับสภาพความสมบูรณ์เขากลับมาแล้วจะสังเกตได้จาก แสงที่สะท้อนนะครับ ความมันของเงาของใบเขามีความเงา มันเป็นลักษณะการ sunburn นะครับสะท้อนแสง เพื่อปกป้องการถูกทำลายจากแสงแดดนะครับ ฟื้นฟูด้วย RD251 เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และต้นนี้ก็มีผลผลิตแล้วด้วยนะครับ จะได้เห็นว่ามีลูกขนาดกลางเกิดขึ้นแล้วก็มีนะครับช่วงดอกที่เป็นหัวกำไลเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว RD251 สามารถสรุปได้ว่าสามารถแก้ปัญหา และป้องกัน ทุเรียนที่มีปัญหาเจริญเติบโตไม่ดี มีปัญหาการต้านสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนจัดหรือเย็นจัดเขาสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพมันฟ้องให้เห็นนะครับ ตั้งแต่ต้นที่เคยเสื่อมโทรมนะครับดีขึ้นนะครับ ใบที่เคยเสื่อมโทรม เดี๋ยวถ้าสักครู่จะให้พี่วีได้มาจับภาพนะครับใบชุดเก่า ที่มีความเสื่อมกับใบชุดใหม่ที่ออกมา โดยรวมแล้วตอนนี้จากก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นก้านธูปเหมือนทางฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้โดยรวมเขาซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นอย่างมากด้วยเป็นที่ยอมรับของกรรมการวัดที่นานกกด้วยนะครับถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้สำหรับท่านกรรมการวัดนะครับได้ ให้ความคิดเห็นให้ความรู้สึกว่ามันดีขึ้นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า RD2551 เพียงอย่างเดียวนะครับ สามารถทำให้สวนเกษตรของท่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามงานของทีมงานของท่านดร.Sukkasem กันต่อนะครับพบกับพวกเราได้นะครับในคลิปต่างๆของ RD Channel ครับพบกันครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี